แรงงานไทยกระทบหนัก EV จีนขยายฐานการผลิตในไทยค่ะ การเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV จากจีนนะคะ ส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยและที่สำคัญยังส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมรถยนต์ในไทยอีกด้วยค่ะ ติดตามกันต่อใน Job Talk News ค่ะ อุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ไทยนะคะ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แถมประเทศไทยเองยังเป็นฐานการผลิตรถยนต์อันดับ 10 ของโลกอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเป็นฐานการผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นด้วยค่ะ และใน part ของตลาดแรงงานนะคะ อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ถือว่ามีอัตราการจ้างงานมากที่สุดค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ กระแสเรื่องการเข้ามาของโรงงานผลิตรถยนต์จากผู้ผลิตจีน เริ่มขยับขยายเข้ามาในไทยมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญแนวโน้มการเติบโตก็รวดเร็วมากขึ้นค่ะ ส่วนนี้นะคะมันส่งผลกระทบให้โรงงานผลิตสัญชาติญี่ปุ่นต้องปิดตัวกันยกใหญ่เลยค่ะและเมื่อไม่นานมานี้นะคะ กระแสการเข้ามาของโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากผู้ผลิตจีนเริ่มขยับขยายเข้ามาในไทยมากขึ้นค่ะ การเข้ามาของผู้ผลิตรถยนต์จีนนะคะ มันส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงานไทยยังไงค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะเห็นข่าวโรงงานหลายโรงงานที่ผลิตรถยนต์ และยิ่งเป็นรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นแล้วนะคะ อย่างซูซูกิที่ประกาศปิดโรงงานนะคะ ในสิ้นปี 2568 เนื่องจากผลกระทบของการเข้ามาของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV ของจีนนะคะ ส่งผลทำให้ยอดขายลดลงค่ะ และอีกค่ายนะคะที่ทำให้วงการผลิตรถยนต์ต้องแตกตื่นค่ะ อย่างซูบารุนะคะ ที่ประกาศปิดลายการผลิตโรงงานในไทยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ และเนื่องจากรายได้ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ขาดทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ และทางซูบารุเองนะคะ จึงต้องตัดสินใจยกเลิกลายผลิตเปลี่ยนมาเป็นการนำเข้ารถยนต์ทั้งคันค่ะ เข้ามาจำหน่ายในไทยแทนนะคะ ซึ่งการปิดสายการผลิตนั้นมันส่งผลกระทบต่อการจ้างงานของพนักงานค่ะ ตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 ถึงเดือนมิถุนายน 2567 ทำให้มียอดคนว่างงานสูงถึง 50,000 คนเลยค่ะ โดยสาเหตุหลักนะคะ คือการนำเข้าสินค้าจากจีนที่มีราคาถูกเพื่อมาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดค่ะ เช่น การนำเข้ารถยนต์ EV จากจีนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นแรงงานจีนเป็นหลักทั้งนำเข้าเครื่องจักรชิ้นส่วนจากจีนเข้ามาโดยตรงทั้งหมดค่ะ อีกทั้งเรื่องความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมการผลิตของไทยนะคะ ซึ่งมองว่าไทยเราเป็นผู้ผลิตรถยนต์สันดาปซะส่วนใหญ่นะคะ มันสวนกระแสกับความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มีมากขึ้น จึงต้องมีการผลักดันแรงงานไทยนะคะ ให้มีทักษะในการทำงานมากขึ้น เพื่อช่วยลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานค่ะ นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะคะ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.นะคะ และโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ได้กล่าวถึงในแง่ของการจ้างงานนะคะ การที่มีการตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ EV ของไทยนะคะ จะช่วยส่งเสริมการจ้างงานให้กับแรงงานไทยมากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเข้ามาของผู้ผลิตจีน ถือว่าเป็นอีกสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมการผลิตในไทย โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์นะคะ กระทบหนัก และไทยเองควรหาวิธีการรับมือค่ะ และมีผลยังไงเดี๋ยวมีจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตาม Job Talk News หรือกดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ